ก็ขอสวัสดีพี่เปี๊ยกเลยนะครับ สวัสดีครับพี่เปี๊ยกครับ ครับ ครับ วันนี้เป็นตอนที่ 81 ช่วงนี้เข้าฤดูของปันผลในรอบ2ของหุ้นหลายๆตัวนะครับ แล้วก็มีหุ้นหลายๆตัวที่ไม่ได้ปันผลด้วยในรอบ2นี่มันก็เอาประเด็นนี้เอามาคุยกันว่ามันมีหุ้นที่กำลังตลาดกำลังกลับตัวเนี่ย หุ้นที่มีปันผลแล้ว ก็มีโอกาสกลับตัว แล้วก็มีโอกาสพักตัวนะครับ มาหาคำใหญ่กันในหุ้นของฤดูจ่ายปันผลนะครับ วันนี้เอาประเด็นนี้มาเล่าให้ฟัง โดยใช้คลื่นเป็นตัว อธิบายแล้วก็เลือกจุดรับเข้านะครับที่ปลอดภัยนะครับ และได้คำใหญ่ หนังสือพี่เปี๊ยกยังสมัครยังสามารถจะสั่งซื้อได้อยู่นะฮะ ถึงแม้จะเลย อ๋อฮะฮะใช่ สแกนโลโก้ครับเพราะนั้นมันเป็น นะ เพราะตอนนั้นมันคือ pre-order ครับ น่าจะทำเกินนะบ้างอะนะ <laughs> นะพี่เปียกนะ อืม อ๋อครับผมนะ ครับ อืมครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงก็เดี๋ยวก็จะมาอธิบายมาคุยกันในเพจนี้นะครับ หนังสือ Win the Market นะครับเทรดแบบผู้ชนะนะครับ เป็น Interactive Book เป็นหนังสือที่น่าอ่าน มีคอร์สมีคลิปสอนนะคลิปสอนในนี้ครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ ฝากด้วยนะครับ ท่านที่ติดตามพี่เปี๊ยก มาตลอดนะครับ หนังสือดีๆของพี่เปี๊ยกนะก็ขอเรียนเชิญนะครับ 1,490 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ไว้เป็น สมบัตินะฮะ ผมก็มีคลาสของเดือนกันยานี้นะครับ มีสอนทั้งเดือนกันยาเลย เริ่มสอนวันที่ 7 กันยานี้นะครับ สอนทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ เป็นกลยุทธ์ในเรื่องของการทำ กำไรในจังหวะของตลาดกลับตัว ในเป้าหมายในรอบคลื่นก็ 10-20% ลองดูเทคนิคกันนะครับ เราจะได้เข้าใจคำว่าคลื่นคืออะไรแรงคลื่น ดูยังไงว่ามีแรงไม่มีแรงรอบคลื่นคืออะไรที่พูดถึงคำว่ารอบคลื่น เครื่องมือในการวัดแรงโอกาสความสำเร็จนะครับ เปอร์เซ็นต์โอกาสความหวัง เราจะเรียนกันในระบบ ถามตอบด้วยนะครับ เพราะมันเป็นงานสอนสดนะครับ ก็ดูย้อนหลังได้ ไม่ติด ถือเป็นอาจจะเป็นขบวนสุดท้ายในการที่เราได้เรียนรู้เพื่อที่เราจะได้ทำงานต่อในตลาดที่เป็นตลาดขาขึ้นนะครับ องค์ประกอบตลาดขาขึ้นต้องมีฟันโฟต่างชาติเข้า มีตลาดเป็นคลื่นที่เป็นขาขึ้นนะอย่างแข็งแรง หุ้นในกลุ่มของเซ็ต50เกิน 50% 50% นะฮะเป็นคลื่นที่เป็นรูปการก่อตัวคลื่นที่เป็นรูปแข็งแรง หุ้นตัวไหนที่เป็น overbought แล้ว RSI เป็น overbought แล้วพักสั้นยังเป็น overbought ต่อได้นี่คือโครงสร้างของตลาดที่เป็นขาขึ้น เราอย่าตกขบวนนี้แล้วเราจะได้คำใหญ่ในการเล่นหุ้นขาขึ้นกันนะครับ ผมเอา ตัวอย่างมาให้เห็น เอาของแบงค์มาแล้วกัน มันมีกลุ่มแบงค์ที่ ในรอบมีรอบจ่ายฤดูปันผล <coughs> ในฤดูที่2เนี่ยนะครับ SCB จ่ายแล้วนะ SCB จ่ายแล้วจ่ายปันผลแล้วลงมาไม่เยอะเหตุผลที่ ยังอยากเล่น SCB ขึ้นต่อไปนะใน แนวรับ ที่พักตัวสั้นอยู่แถวประมาณ127เนี่ยนะครับแถวๆเนี้ย เป็นโครงสร้างของ RSI เป็น Overbought พักตัวลงมาจาก การจ่ายปันผล รอบนี้แนวรับที่ดีเนี่ยอยู่ประมาณแถวๆ127นะครับ มีโครงสร้างที่บอกว่ามันจะไม่เป็นขาขึ้นอย่างต่อไปเนี่ยก็คือลงมาแล้วหลุด121ตรงนี้นะครับ การเล่นเก็งกำไรเราก็จะ ยุติกับของตัว SCB นะครับแต่โครงสร้างอย่างนี้แล้วแนวรับที่127รับอยู่เราเล่นต่อเขาได้ โครงสร้างของคลื่น จะเป็นตามแผนของสีฟ้าตัวนี้นะครับ อันนี้เขาจ่ายปันผล2บาทนะครับ BBL ก็จ่ายปันผล2บาทนะครับ ชุดนี้ BBL ก็เป็นโครงสร้างที่ RSI เป็น มีแรงนะฮะมีแรงผลักราคาขึ้นไปด้านบนรอสัญญาณของการพักตัว มีแนวเราพักตัวให้เล่น2ไม้ ไม้ที่ พักตัวแล้วหลังจากจ่ายปันผลนะครับเพราะว่าเขาจ่ายปันผลประมาณวันที่10 10ก็คือ อังคาร พุธหน้านะครับพุธหน้า เราต้องขายถ้าต้องซื้อก่อนหรือว่าถ้าอยากไม่เอาปันผลก็ต้องขายก่อน ขายก่อนวันพุธ ประเมินว่า ช่วงระยะเวลาจากนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่9เนี่ยราคาก็จะแกว่งอยู่แถวๆ104ฮะ154นะถึง158แถวๆนี้คงจะวิ่งอยู่แถวๆนี้นะครับ เพราะว่ามันมีปันผลนะรองรับอยู่ จ่ายปันผลแล้วเนี่ยประเมินว่าพักตัวดี เล่นแถวๆ151ไม้แรกนะมีโอกาสที่จะเล่นขึ้นไปถึง162พักตัวลึกหน่อยแต่ว่าก็ยังไม่ได้เสียทรงคืนรับที่141นะครับแบ่งเล่นเป็น2ไม้ได้นะครับหลังจากที่จ่ายรับปันผลแล้วนะครับ ใครที่มีทุนต่ำๆมาจาก140อ่ะไม่อยากขาย อยากรับปันผลแล้วอยากเล่นรอบกับเขาถัดไปต่อด้านรอบต่อรอบด้านบนก็ ปล่อยรับปันผลได้นะครับแล้วพอลงมาด้านล่างเนี่ยก็เสร็จแล้วมาซื้อเป็นไม้หนึ่งไม้สองสำหรับในการเก็งกำไรต่อนะครับ KKP โครงสร้างของ KKP มาจาก 76 นะฮะแล้วก็ลงมาถึง 37 โครงสร้างนี้เป็นการไต่บันได คงแนวคิดของบันได4ขั้น นี่คือแนวต้านในระดับ ของบันไดที่แบบว่าเป็นเรียกว่าเพดานแข็งที่สุดอะเป็นแนวต้านที่ข้ามได้ยากที่สุดเลยอันนี้คือขณะนี้ถือว่ายืนแล้วนะครับโครงสร้างนี้ถือว่ายืนแล้วนะครับ เราจะเล่นต่อจาก 56 ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ผมซูมเข้ามาที่ในมุมใกล้ แนวรับของการพักตัวสั้น ในรูปแบบของตัว RSI รอรับปันผล เขาปันผลเท่าไหร่นะ บาท50ชุดเนี้ย RSI ทำงานต่อ พักตัวสั้นแนวรับ58เราจะรับอยู่เราจะเล่นต่อขึ้นไปด้านบนอันนี้เขามีดิว KP War 6นะฮะ ที่จะต้อง ใช้สิทธิ์ในราคา70บาท เพราะฉะนั้นการลากราคาขึ้นไปให้เหนือ70บาทมันจะเป็นผลดีกับการที่เขาจะเพิ่มทุนได้นะครับด้วย KP War 6นะครับ ก็เล่นในเกมของส่วนต่างราคาเล่นในเกมของตัวปันผลเนี่ยเราจะเล่นได้แบบนี้ KBank นี่ประสบการณ์ว่าน่าจะ ลึกสุดอะ เวลาที่หลังจากจ่ายปันผลแล้วเนี่ยจะลงลึกสุดแนวรับของชุดนี้ก็เลยก็หลังจากปันผลแล้วเนี่ยรอรับได้แถวๆประมาณ161อะครับเล่น ในโครงสร้างที่เป็น overbought แล้ว โครงสร้างยังเป็นโครงสร้างที่เป็นขาขึ้นไปต่อได้เนี่ยแนวรับ161จะเป็นโครงสร้างคลื่นที่จะวิ่งต่อได้นะครับ ปันผลเขาก็ประมาณ2บาทนะครับ วันที่10เหมือนกัน10กันยาเหมือนกัน ส่วนในแบบดูตัวอย่างที่มันไม่มี รอบจ่าย ปันผลในรอบขึ้นแล้วดูนี้นะฮะฤดูกาลเนี้ย ผมเอาตัวอย่างของตัว KTB กับ Delta มาให้เห็น KTB เนี่ยเนื่องจากเขาไม่มีปันผลนะการเล่นในทรงเนี่ยมันเป็นการเล่นถ้ามันจะเป็นการเล่นแบบไม่มีการพัก จากการจ่ายปันผลเนี่ย รอบนี้ประเมินว่าเป็น overbought แล้วพักสั้น เราบอกว่าพักสั้นแถว 24 บาท 24 บาท 20อะแถวเนี้ยใครเล่นก็คงจะได้ล็อตนี้กลับขึ้นไปนะครับ ชุดเนี้ยพักตัวในรอบสั้น พักตัวได้แถวประมาณ 24.5 ถ้าเจอ 24.5 แล้ว ยืนได้นะครับ เราจะข้าม 25 ขึ้นไป หาแนวต้านตรงแถวๆประมาณ 26 นะครับ ตามรูปแบบของตัวคลื่นก่อนจะมีการพักตัวคลื่นในรอบๆคลื่นของเขานะครับ เมื่อก่อนจ่ายปันผลไม่เกินบาทนะฮะมันดีสุดก็ประมาณแถวปลาย10 ตังค์นะ รอบนี้ราคาไปดี แล้วก็แนวโน้มว่าอาจจะจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นได้ ก็ประเมินแล้วกันนะฮะว่าถ้าราคาเขาวิ่งเหนือไปเหนือ 26 ไปถึงแถว 26 27 ถึง 30 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในฤดูการจ่ายปันผลหน้าประมาณสักเดือนเมษาเนี่ย เราก็อาจจะได้เห็นการจ่ายปันผลในสเกลเนี้ยนะครับ บาท ถึงบาท 50 ถึง 2 บาทนะฮะเล่นได้ ติดแถวๆประมาณ 20 22 23 บาทนะเล่นเป็นไม้ได้ไม่ต้อง stop loss นะครับ แต่เดลต้าเนี่ยเดลต้าเป็นทรงที่มีคลื่นแล้วมี overbought แล้ว ศัพท์เรียก OB มี overbought แล้ว พักตัวสั้น พักตัวลึกได้สุดก็อยู่ถึงประมาณแถวๆ125 หลุด 125 หรือหลุด 120 ลงมา แปลว่าคลื่นของ เดลต้าเนี่ย อาจจะไม่ได้เล่นขาขึ้นต่อนะครับ การจะเล่นขาขึ้นต่อเนี่ยแนวรับสำคัญจะอยู่แถวๆประมาณแถวๆ120ถึง125นะครับ เพราะเดลต้าเองเนี่ย ราคาไป100กว่าจริงนะฮะแต่ปันผล ไม่ถึงบาทนะฮะ อันนี้เขาปีหนึ่งจ่ายทีนะครับ ก็อยากให้เข้าใจในมุมมองของตัว ปันผลกับเรื่องของตัวราคาที่เราเล่น เพราะฉะนั้นชุดนี้ของเดลต้าก็แนะนำว่าอย่าติดหุ้น ถ้าโครงสร้างคลื่นมันเสีย โครงสร้าง overbought แล้วแนวรับต้องไม่หลุด 120 ถึง 125 แถวนี้นะครับ เป็นแนวสู้ที่พอจะสู้ได้ในฝั่งขาขึ้นนะครับ หลุดตรงนี้คงต้อง stop loss นะครับ เพราะอยู่ไปเนี่ยปันผลไม่คุ้มนะครับ ลองดูตัวท็อป กับปตท GC ปตท GC ไม่มีปันผลนะแต่ท็อปมีปันผลรอบ ที่2นี้ ดูโครงสร้างของตัวปตท GC ปตท GC เมื่อสัปดาห์ที่แล้วขอ เข้ามาอยู่ในแนวรับแถวๆใกล้ๆ 25 มาไม่ถึงอ่ะ 25 25 มาอยู่แถวประมาณแถว 25.5 สะท้อนเด้งกลับเลย โครงสร้างเป็นโครงสร้างที่พอจะมีสัญญาณที่เป็น all time high ได้นะครับ พักตัว อยู่ในรอบในกรอบแถวๆนี้นะครับแถวๆ25 25 ข้าม 27 บาทได้เราจะไปเจอแนวต้านตรง 29 นะครับพักตัวเป็นรอบๆเล่นในระบบคลื่นนะครับพักตัวสั้นมี overbought พักตัวสั้นในชุดจังหวะของการพักตัวเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการให้แนวรับที่เรียกว่าเป็นแนวรับพักตัวสั้นน่ะพอที่จะเห็นโครงสร้างได้นะครับว่าเราจะสู้กับเขาบริเวณไหนที่จะเป็น หุ้นที่มีความร้อนแรงจาก RSI เป็นตัวบอก indicator แล้วโครงสร้างของคลื่นเนี่ยยังเป็นคลื่นที่ยังไม่จบจะจบเป็นคลื่นที่ all time high รูปร่างของตัว RSI ที่เป็น all time high เนี่ยมันจะเป็นรูปคลื่นที่อยู่เหนือ น้ำทะเลนะครับแล้วก็ก่อตัวเป็นภูเขานะเป็นงานสะสมนะของพลังของ RSI นะครับภูเขายิ่งสูงก็ RSI ก็จะวิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงจุดของการพักตัวเราจะรู้ได้นะครับ อันนี้ปีหนึ่งจ่ายปันผลที่หนึ่งนะครับ ส่วนท็อปเนี่ย ตอนนั้นที่เราประเมินว่ามันจะมีการเลือกทางกับเรื่องของตัว gap ที่ลงมาปิด ตรงแถวๆ 32.5 หรือหลุด 30 ลงมานะครับ ตอนนั้นเราฝากไว้ว่ามันมีทางเลือกอยู่2ทางผมประเมินว่า มันก็ 50-50 นะถ้าเหนือ 32.5 ขึ้นไปแปลว่าเขาเลือกทางที่เป็นแผนสีฟ้าเราก็เล่นโครงสร้างที่เป็นแผนสีฟ้ากับเขาขึ้นไปนะครับ เมื่อสัปดาห์ต้นสัปดาห์มาก็พบว่าเขาเลือกที่เป็นแผนสีฟ้าเพราะฉะนั้นแนวรับก็อยู่แถวประมาณแถวๆเนี่ย32แถวๆนี้นะครับแถว32 32.5แถวๆเนี้ยสู้เขาไปเพราะว่าถ้าเขาจะเลือกทางที่เป็นทาง ของแผนนี้นะครับแผนที่เราจะเล่นต่อเพื่อที่จะไปปิดแกลบ ข้ามแกลบของตัวเองนะแล้วก็จะ มันจะมีแกลบต่ออยู่ด้านบนอีกนะครับ เราก็จะ ต่อไปกับเขาได้นะครับ เขามีปันผล80ตังค์ แปลว่า มีโอกาสที่จะ พักตัวอยู่แถวๆเนี้ยจนกว่าจะปันผลหลังจากปันผลแล้วเนี่ยแนวรับ32รับอยู่ เราก็จะเล่นแผน ของคลื่นที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับขึ้นไปข้างบนกัน ส่วน BDMS กับ BH นะครับ ประเมินไว้ <coughs> ตั้งแต่ เดือน 8 มันมีโครงสร้างของคลื่นนะฮะที่บอกว่าตำแหน่งเนี้ย21 บาทเนี่ยนะครับเป็นโครงสร้างที่เป็นทางเลือกนะฮะสองทางคือสองทางนี่คือ 50% 50-50 นะครับคือลงมาด้านล่างก็ถือว่าอ่อนแรงเหนือ21 บาทขึ้นไปเป็นคลื่นที่จะเล่นต่อด้านบนได้นะครับ ขณะนี้ถึงวันที่3เดือน9เนี่ย <coughs> ยังเล่นอยู่ใต้21 บาทนะแต่ว่ามีโอกาสของคลื่นที่อ่อนแอตอนนี้ยังปรากฏอยู่ การเล่นคลื่น เราต้อง หนึ่งนะให้เห็นฐานคลื่น ถึงจะเล่นได้สองก็คือเห็นคลื่นที่แข็งแรงเรามองคลื่นที่แข็งแรงแล้วเนี่ยก็คือยืนเหนือ21บาทได้ เล่นเหนือ21บาทเราจะเล่นแผนสีฟ้านี้ขึ้นไปนะครับตอนนี้ ออกมาเป็นโครงสร้างของแผนสีแดงอยู่เพราะฉะนั้นถือว่าอ่อนแรงอยู่นะครับ ถึงวันนี้ก็ยังอ่อนแรง BDMS ครับ ก็จ่ายปันผลปีหนึ่งสองครั้ง9กันยาก็จะจ่าย35ตังค์นะฮะจ่ายหลังไปจ่ายปันผลก็จะลงมาอีกได้นะครับก็ถือว่าเป็นคลื่นเก็งกำไรที่อ่อนแอนะครับ ส่วน BH เนี่ยเราประเมินว่า ลึกสุดของการเป็น overbought เนี่ยก็คือแถวแนวรับ164นะแล้วก็การเลือกทางตรงแถว178เขาเลือก178ทะยานขึ้นไปเขาเลือกแผนนะต่อด้านบนเพราะฉะนั้นใครที่เล่นตัว BH นะครับ BH ก็ปี จ่ายปันผลไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้น BH เนี่ย โอกาสที่จะเล่นแล้วก็ข้าม193ไปเลยเนี่ยอันนี้เราจะเล่นต่อกับเขาเป็นเกมที่เป็น follow buy ขึ้นไปเลยได้นะครับถ้าข้าม193ขึ้นไปนะครับ ถ้ายังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ก็จะมีเล่นกรอบแถว193กับ178แล้วก็รอรับ ที่ตรงแนวรับที่เป็นงานพักสั้นนะครับแถว178นะครับ เล่นได้สองเกมพอเขาเลือกเล่นจะเกมเป็นแผนสีฟ้าแล้วนะครับ นี่คือจ่ายเป็นผลไปแล้วไม่ต้องกังวล เรื่องการพักตัว แล้วก็ยังมีหุ้นประเภทที่ <coughs> มาจากข้างล่างนะแล้วก็ฟอร์มตัวที่จะเป็นตัวข้างบนเนี่ยผมเอามาให้ดูว่ามันมีโครงสร้างให้เราพอที่จะ วิเคราะห์ได้อ่านได้โครงสร้างของ OR เนี่ยเป็นโครงสร้างของการลงมาจากขาลงลึกนะลงอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้ <coughs> สร้างคลื่นขึ้นไปแล้วแนวต้านที่แนวรับที่รับอยู่แล้วรับไปแล้วเนี่ยนะฮะก็คือตรงที่ 12.60 บาท ขณะนี้เข้าโครงสร้างคลื่นที่จะเป็นคลื่นพักตัวแถวประมาณ แนวรับแถวตรงแนวต้านแนวรับแถวตรง13บาทเนี่ยนะครับตรง13บาท ตอนนี้มัน13.60 บาทนะฮะแนวรับ ถ้า13.60 บาทข้ามไม่ได้แนวรับแถวตรง13บาทเป็นแนวรับที่พอที่จะเล่นต่อเป็นแผนนะเป็นแผนขึ้นไปหา14ไปหา16บาทได้ แต่ถ้าหลุดกลับมาใต้12.60 บาท อีกทีหนึ่งแปลว่าคลื่นของ OR เนี่ยอ่อนแรงมีโอกาสที่จะลงต่อเนื่องได้อีกนะครับเราจะหยุดเก็งกำไรถ้าราคาเนี้ยมันหลุด 12.60 บาท แต่ถ้าเล่นในทรงคลื่นต่อไปเนี่ยแนวรับตัวนี้ผมให้ไว้อยู่แถวประมาณตรง13บาทที่จะสู้กับเขานะครับ IVL ก็เลือกทางนะมาจากทาง ข้างล่างลงอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็เลือกทางตอนนี้ 22 บาท 10 เป็นหัวใจสำคัญข้ามได้เล่นแผน สีน้ำเงินเนี่ยนะครับนะข้ามไม่ได้ก็พักตัวก่อน แนวรับอยู่แถวอีกทีหนึ่งนะฮะที่จะแบบเป็นแนวรับสุดท้ายนะครับ ที่จะเป็นทางลงกลับมาทางเดิมเลย ถือว่าอ่อนแรงเนี่ย ก็แนวรับจะแถวประมาณ 21 บาท 50 ตอนนี้เฝ้าดูว่าถ้าข้าม 22 บาท 10 ได้ แผนเล่นด้านบน ถ้าข้ามไม่ได้พักตัวลงมาก่อนแนวรับแถวตรง 21 บาท 50ครับเป็นแนวรับได้นะครับ อย่าง AOT เนี่ย ก็มีแกลบ ที่อยู่บริเวณเนี้ยที่เป็นแกลบที่แบบ คือปิดแกลบตัวเองขึ้นไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็กลับมาทดสอบแกลบตัวเอง แกลบตัวเองก็คืออยู่ที่แถว34 บาท 50หรือ 35 บาทเนี่ยล็อตเนี่ยชุดเนี้ย ราคาถ้าปิดแกลบตัวเองขึ้นไม่ได้นะครับ เหนือ 36 บาทตีว่าเหนือไม่หลุดลงมาเนี่ยนะเหนือ 36 บาทเนี่ยแถวเนี้ยเล่นง่ายมากนะครับ หลุด 36 บาทมา อันนี้ก็ถอยก่อนได้ เหนือ 36 บาทเนี่ยเป็นทรงที่เราจะเล่นแผนที่จะไปหา gap อีก gap หนึ่งของตัว AOT นะครับแถว 43 บาท แถวนี้ก็มี upside ค่อนข้างเยอะได้นะครับ อันนี้คือเล่นเทคนิค gap นะครับ แล้วก็เล่นของ รูปแบบของที่มี overbought แล้วนะครับ แล้วก็พักตัวสั้น ถือว่าอยู่ในกลุ่มนี้เราก็พักตัวสั้นนะครับแล้วพอจะเล่นขึ้นต่อเป็นแผนสีฟ้าได้นะครับ STECON นี่ <coughs> พักตัวทำคลื่นหนึ่งคลื่นจบแล้วนะฮะนี่เป็นหัวคลื่นท้ายคลื่นคลื่นจบแล้ว พักตัวแล้ว อันนี้คือสร้างคลื่นใหม่แล้วนะครับ คลื่นนี้มีสัญญาณอันหนึ่งคือ 6 บาทหลุดมาเนี่ยคือจบละคือ STECON ไม่มีทางขึ้นแล้วนะครับ รอบนี้ เป็น งาน เรียกว่าเป็นงานที่พอจะอธิบายชีวิตของเสี่ยหนูได้เพราะรอบไหนที่คิดว่าเสี่ยหนูจะมีโอกาสที่จะได้เป็นนายกก็จะพาราคาขึ้นไปจังเลยนะครับ แล้วรู้สึกว่าเริ่มจะอ่อนแรง เริ่มจะรู้สึกไม่มั่นใจอย่างนี้ครับ ก็จะพักตัว ตอนนี้แนวพักตัวที่จะเป็นแผนสี ฟ้าไปหา8บาท 50ไปหา9บาทได้เนี่ยแนวรับต้องไม่หลุด7บาท 20นะหลุด7บาท 20ก็อาจจะมี พักตัวก่อนได้นะ ไม่แนะนำให้ แนะนำให้มี stop loss ไว้นะ เพราะว่าจุดมันลึกอยู่เหมือนกันนะฮะจุดมันลึกประมาณบาทหนึ่งเลยนะ ระหว่าง7บาท 20กับ6บาทนะครับนำ stop loss ไปก่อนนะ แล้วก็สู้กันเหนือ7บาท 20นะฮะเพื่อที่จะเข้าเล่นโซนด้านบนนะครับพักตัวลึกจะไม่สวย หลุด6บาท STECON ไม่ใช่ทางขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวฝากไว้นะครับ อันนี้คือหุ้นที่มาจากทางด้านล่างที่ นำเสนอให้เห็น ถ้าเราไปดูงานต่างประเทศผมจะเอา dollar index เป็นหัวใจในการพิจารณา ตอนนี้ dollar index เนี่ยเป็น แบบแข็ง เมื่อเอาสกุลเงินดอลลาร์เทียบกับ 6 สกุลเงินหลักนะฮะหลักใหญ่ๆจะมีของ ทางยุโรปกับของ Japan ที่เป็นน้ำหนักใหญ่ๆหน่อย ตอนนี้เขาแข็งกว่า เพราะฉะนั้นการที่ออกมาอยู่แนวที่เป็น sideway เนี่ย มันบอกว่าขณะนี้ เขาคุมในเรื่องของตัว ความแข็งแกร่งของตัวราคานะ ของสินค้าที่จะสั่งซื้อเข้าสหรัฐนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปผูกอยู่กับทางดอลลาร์สหรัฐด้วยแล้วตอนนี้คือของไทยเนี่ยเราก็แข็งตามของเงินดอลลาร์นะครับ ทองคำ ที่ทำกรอบไว้อยู่ประมาณแถวๆ 3,200 กับ 3,300 ตอนนี้เขาดีดตัวขึ้นไปถึง 3,500 มาประมาณสัก3-4 วันแล้วนะครับ โครงสร้างนี้ เคยนำภาพรวมให้เห็นว่าทาง dollar index เป็นตัวควบคุมทิศทางของตัว ทิศทางของตัวทองคำด้วย มันเหมือนกับเป็นปฏิปักษ์กัน อันนี้ทองคำเนี่ยนำ เหมือนกันนำไปก่อนแล้ว มีโอกาสที่เราจะได้เห็น ใน ทรัพย์สินเสี่ยงในทางฝั่งทางยุโรปและอินเดียแล้วก็ญี่ปุ่นที่เป็นตัวหลักๆทางอังกฤษด้วย พบว่าทางฝั่งของดาวโจนส์มีเริ่มสภาพของการพักตัวแล้ว หุ้นที่พักตัวทรัพย์สินเสี่ยงที่พักตัวลงมา เงินจะไปฝากไว้ที่ทางทองคำอยู่ ก็เห็นว่าทองคำอาจจะมีการพักตัวขึ้น แล้วก็เราก็เพียงแค่รอไอ้สัญญาณของตลาดของทางดาวโจนส์ S&P ญี่ปุ่นก็พักตัว เยอรมันพักตัวลึกกว่าอีกหนักกว่าอีกอังกฤษก็พักตัว อินเดียก็พักตัวมาสักระยะหนึ่งแล้ว มีแรงตีกลับ เดี๋ยวทองคำเขาจะพักตัวนะครับ เราดูความสัมพันธ์กับในกลุ่มพวกนี้ เวลาเล่นเนี่ยเล่นทั้ง DR เล่นทั้งทองคำหรือเล่นทั้ง กองทุนที่เป็น passive income เนี่ยเราก็อ่านคลื่นได้ด้วยแบบรูปแบบเดียวกันอย่างนี้นะครับ ในฝั่งของทางเอเชียเนี่ยนะครับ ทั้งจีนก็พักเริ่มมีพักตัวแล้วฮะฮ่องกงพักตัวไต้หวันมีพักตัวแล้วเกาหลีพักตัว นะสิงคโปร์ยังเป็น all time high อยู่ ของเราเนี่ยถือว่า ถ้าถามว่าของเราเป็น laggard คือช้าหน่อย upside สูงได้ มองได้เงินที่ไหลออกจากในกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะมาที่ทางฝั่งของ ประเทศไทยนะหุ้นไทยเราได้ เพราะหุ้นไทยเราก็ผลตอบแทนก็ถือว่าดี แล้วก็ราคาก็ยังต่ำอยู่นะครับ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราพบว่าเมื่อตอนเดือนกรกฎาคมเนี่ยเขา ซื้อแบบซื้อสะสมของต่างชาตินะกองทุนต่างชาติซื้อสะสม 16,000 เราก็พยุงว่าเขาจะขายครบ 16,000 ไหมแต่สุดท้ายถึงสิ้นกันยาเขาก็ขายเกิน 16,000 นะครับ ถ้าเดือน September เนี่ย เดือนกันยาเนี่ยเขามีการสั่งซื้อเพิ่มหรือว่าซื้อเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันก็คงเป็นโอกาสของที่เราจะได้เห็นต่างชาติ เริ่มสะสมเข้า กองทุนเนี่ย เริ่มซื้อเข้าเยอะมากแล้วนะตอนนี้จากต้นปีที่ผมเก็บสะสมไว้ 48,000 ขายมาสะสมขายมาตลอดทางก็ตอนนี้มีการซื้อเพิ่มกองทุนมีซื้อเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ เกือบเท่ากับตอนต้นปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนไทยสะสมเพิ่มต่างชาติสะสมเพิ่มตลาดเราจะขึ้นด้านบนนะฮะ มองประเมินเซ็ตว่าเซ็ตเราน่าจะพักตัวไม่หลุด 2,220 นะครับ มีโอกาสที่จะไปถึง 1,200 และ 1,300 ได้นะครับ TFEX เราก็เลยมองเป็น ถ้ามันจะมีจังหวะของการพักตัวจากการจ่ายปันผลในรอบ แนวรับแถว 780 เนี่ย พอที่จะเล่นด้านฝั่งขึ้นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ <laughs> ครับ ครบถ้วนนะครับก็ครั้งหน้าฝากสื่อพี่เปียกฝากคลาสผมด้วยนะครับ เข้าสแกน QR code แล้วไปคุยกันในห้องพี่ป๊อกแมงเม่าสำราญนะฮะมีเพื่อนๆรออยู่ มีเรียนได้มีสอบถามได้นะครับ ขอบคุณพี่เปียกมากนะครับ <laughs> พุธหน้าครับวันที่10 กันยานะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่เปียกครับสวัสดีครับ